นะครับ คือมะพร้าวที่ ปาดแล้วก็ ลงกระถางไว้นะฮะ เขาก็จะออกหน่อ นะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาเร่ง การแตกหน่อของมะพร้าวนะครับ โดยการ ฝานอย่างนี้ครับฝานตรงช่วงใกล้ๆที่เป็น จุกด้านบนเนี่ยนะครับฝาน ให้เขา ออกหน่อได้ไวขึ้นนะครับ ครับ สังเกตจากต้นนี้ครับที่เราเคยทำไว้นะครับ ก็คือปาดออกแล้วหน่อเขาจะออกนะครับ ออกไวมาก ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้มันจะออกช้านะครับ หน่อจะออกช้า นะครับมาดูวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ก็มีดปาด นะครับปาดจน ถึงขั้วนะครับ ปาดลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้หน่อเขาออกตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ปาดง่ายๆนะครับ แล้วก็ เตรียมดินไว้นะครับใส่ถุงใส่กระถาง ครับ เป็นดินปลูกนะครับ นี่ผมก็เอาดิน จากในบ้านแล้วก็ซื้อดินปลูกมานะครับ ส่วนการฝังก็ วางลักษณะนี้นะครับ ทิ้งไว้แค่นี้นะครับ คอยรดน้ำ ด้านข้างนะครับสักประมาณเช้า ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับ เขาก็จะออกหน่อ เนี่ยนะฮะ โตไวนะครับออกไวโตไว นะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูต้นที่เคยทำไว้แล้วนะครับ หลายต้นเลย นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ต้นที่ทำไว้แล้วนะครับ เริ่มโตกันอันนี้ก็เป็นต้นที่ ทำใหม่ๆนะครับก็กำลังแตก หน่อออกมาเล็กๆนะครับ นะครับ แตกหน่อแตกยอดไวมากครับ สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะ ก็จะออกแทงหน่อออกมายาวเลยนะครับ ส่วนต้นสูงๆนี่ก็ ประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับ สูงเลย ตอนนี้ก็ที่ทำไว้ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็เป็นมะพร้าวกะทิ ลูกใหญ่ๆนะมะพร้าวกะทิ มะพร้าวน้ำหอมนี่จะลูกเล็กๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับคือมะพร้าวที่ ปาดแล้วก็ ลงกระถางไว้นะฮะ เขาก็จะออกหน่อ นะครับ ออกหน่อได้เร็วขึ้นนะครับคือแทงออกมาง่าย เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ปาดเนี่ย โอกาสที่เขาจะแทงออกมานี่ก็ช้านะครับ เพราะมันเจอเปลือกค่อนข้างแข็งเนาะ นี่เราปาดแล้วเขาจะออกมาง่ายแล้วนะครับอันนี้เขาจะเอียงไปนิดนึงนะครับถึงเวลาเขาก็ จะตั้งตรงอย่างนี้นะครับ โค้งตรงขึ้นมา บางท่านก็ อยากจะทำบอนไซนะครับ บอนไซมะพร้าวก็สามารถจะไปทำได้เลยนะครับ สำหรับ ต้นประมาณนี้นะฮะการแต่งตกแต่ง ทำเป็นบอนไซปอกเปลือกนะครับเหลือแต่กะลา แล้วก็ส่วนที่เป็นราก นะครับ ส่วนคลิปการทำบอนไซก็มีทำให้ดูนะครับคลิปย้อนหลัง ไปดูกันได้นะครับ นะฮะ ทำง่ายนะครับสำหรับมะพร้าว นะครับ เร่งการแตกหน่อ ทำง่ายๆเองนะฮะ แล้วก็ ไวด้วยนะครับ แตกหน่อได้ไว ก็แค่ ปาดนะครับปาด แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ หามีดที่คมๆหน่อย ปาดไปนะครับ จะใส่กระถางไว้หรือว่าจะวางไว้นะครับตามขอบรั้วบ้านก็ได้นะครับ เขาออก แตกหน่อออกมาก็ ใส่กระถางแบบนี้เลย ใส่ถุงหรือใส่กระถางนะครับ นี่เราก็ทำไว้ขายนะครับ ต้นละ ขายส่งต้นละ100นะครับ ตามตลาดนัดเขาก็ขายกัน120 150นะครับ แล้วแต่ขนาด มะพร้าวบ้านใครปลูกไว้เยอะนะฮะ มันแก่มันร่วงแล้วก็ ลองมาทำดูนะครับ ให้เป็นรายได้ ไปปลูกตามสวนนะครับ ขอบรั้วบ้าน ขายเป็น มะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าก็มารับซื้อนะครับ นะครับ ปาดแค่นี้เองนะฮะไม่ยากเลย นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ก็ เข้ามาชมกันแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ